ตม.สงขลาสกัดจับ สิบสาม ต่างด้าวผิวสีคาดว่าจะส่งตัวไปร่วมงานกับแก๊งสแกมเมอร์และการพนันออนไลน์ในประเทศเพื่อนบ้าน ชุดสืบสวนตม.สงขลาร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจของสภ.ทุ่งลุงเข้าตรวจสอบรถตู้โดยสารขณะจอดพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสายเอเชีย พื้นที่ตำบลบ้านพลูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังมีการสืบสวนและขยายผลว่ามีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจนมาทราบว่ามีขบวนการพาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองลักลอบพาคนเข้ามาจากประเทศมาเลเซียผ่านจังหวัดสงขลาแล้วก็วางกำลังเฝ้าติดตามจนพบรถตู้โดยสารที่เป็นรถเป้าหมายคันนี้ตรวจภายในรถพบคนต่างด้าวที่เป็นสัญชาติต่างๆคือสัญชาติเคนยาห้าคนที่เป็นชายสี่คนหญิงหนึ่งคนสัญชาติอูกันดาสองคนสัญชาติไนจีเรียสองคนคือชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนโดยทั้งหมดมีหนังสือเดินทางแต่ภายในเล่มมีรอยตราประทับเข้าราชอาณาจักรของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองปลอมสอบถามคนขับรถตู้ให้กันว่าได้รับจ้างจากนายนาเซคานอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นคนไทยแล้วก็มากับรถตู้คันนี้ด้วยให้รับคนต่างด้าวเก้าคนไปส่งที่หมอชิดก่อนจะขึ้นรถก็ตรวจทุกคนแล้วมีหนังสือเดินทางมีรอยประทับตราเข้าราชอาณาจักรก็เลยยอมให้ขึ้นรถเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยกันคนขับไว้เป็นพยานส่วนนายนาเซคานซึ่งยืนอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็รับสารภาพว่าได้รับการติดต่อจากนายหน้าคนหนึ่งที่มาจากประเทศมาเลเซียให้รับคนต่างด้าวผิวสีสิบสามคนมาจากช่องทางทางธรรมชาติที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมาส่งที่กรุงเทพมหานครซึ่งจะได้ค่าตอบแทนจำนวน สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทก่อนขึ้นรถก็เอาหนังสือเดินทางไปบังคับน้องที่เป็นคนตากใบให้ประทับตราปลอมให้เพื่อหวังตบตาเจ้าหน้าที่และเมื่อมาถึงจังหวัดสงขลาก็จ้างรถตู้แต่นั่งได้เพียงเก้าคนอีกสี่คนก็จัดให้ขึ้นรถโดยสารประจำทางในขณะที่พันตำรวจเอกชินวุฒิตั้งวงเลิศผู้กำกับตม.สงขลาก็ประสานให้ตม.สกัดจับชาวต่างด้าวผิวสีเพิ่มอีกสี่คนขณะที่โดยสารบนรถประจำทางสายยะลากรุงเทพในเขตท้องที่ของสภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนายนาเซคานยังคงให้การเพิ่มเติมว่าเคยรับคนต่างด้าวผิวสีแบบนี้มาแล้วหลายครั้งและก็ได้ยินจากผู้ว่าจ้างว่าเมื่อถึงกรุงเทพจะมีคนมารับต่อเพื่อไปประเทศเมียนมาตำรวจจึงแจ้งให้ทราบว่านายเซคานนั้นต้องหมายจับโดยให้ที่พักพิงให้การช่วยเหลือในประการใดๆที่เป็นบุคคลต่างด้าวที่เดินทางเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายเพื่อให้พ้นจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ส่วนแรงงานต่างด้าวทั้งสิบสามคนก็ถูกจับในข้อหาเป็นต่างด้าวเดินทางเข้ามาและก็อยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตใช้รอยตราประทับปลอมควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายพลตำรวจตรีชูทเรศบอกว่าเบื้องต้นคนต่างด้าวทั้งสิบสามคนยังไม่ได้ให้การใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอ้างว่าเพียงแค่ต้องการมาเที่ยวเมืองไทยประมาณ สองถึงสาม วันก็กลับแล้วแต่ก่อนหน้านี้มีรายงานจากหน่วยงานด้านความมั่นคงว่าหลังรัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่อนข้างเข้มงวดกับเรื่องของการออกวีซ่าให้กับกลุ่มคนบางสัญชาติที่มีความเสี่ยงต่อการไปทำงานเป็นสแกมเมอร์พนันออนไลน์ที่ประเทศเพื่อนบ้านเลยทำให้มีนายหน้าเริ่มเปลี่ยนเส้นทางโดยมาลงที่มาเลเซียแล้วก็ผ่านประเทศไทยโดยใช้ช่องทางทางธรรมชาติไปสู่ฐานที่ตั้งของแก๊งสแกมเมอร์